เป็นอะไรที่ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วว่า วงสองมีคนลงเมื่อคืนหนึ่งคน และคนไปแทนก็ยิ่งใหญ่มากนะครับยิ่งใหญ่มากน่าติดตามน่าดูคนนี้ถ้าเอ่ยมาแล้วเนี่ยพวกเราร้องอ๋อแล้วก็ยอมรับในความสามารถของคนนี้แน่นอนส่วนเป็นใครไปแทนเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยลูกสาวนะครับ โอ้สุดยอด งานนี้ต้องบอกว่าบอสโจเป็นจอม วางแผนนะผู้บริหารมืออาชีพจริงๆที่วางแผนให้คนนี้ไปอยู่วงสองได้นะครับได้ ทั้งที่ ไม่อยากไปอยู่ลุงมั่นใจว่าคนนี้ไม่อยากไปอยู่9ไม่ไป10ไม่ไปอ่ะแต่สุดท้าย ท้ายสุดนะครับ เลขาบอสโจมาเปิดเผยเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยว่าคนนี้ต้องไปอยู่วงสองแน่ๆนะครับอย่างไรก็ไปไม่ไปไม่ได้ ใครจะไป มีคลิปมีรายละเอียดเล่าให้ฟังแต่ที่แน่ๆจะบอกว่า ลูกสาวยังอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ลูกสาวไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลยปิดฤดูกาลนี้กับบอสโจไม่ได้พักเลยนะครับออกโปรโมทหนังคายอ้อตั้งแต่พรุ่งนี้เลยถึงสิ้นเดือน โอ้โหสุดยอดของ ความเป็น ซุปตาของพ่อนะของพ่อจริงๆที่ ทุ่มสุดอายุแค่นี้นะแต่ทำสุดอะพ่ออายุ40 กว่าๆเนาะพอโจคนอื่น40กว่าน้อง19อ่ะโอ้โห ทำงานแบบเท่าผู้ใหญ่ลุยทุกงานไปทุกที่ นะ ดูสิดูความอึดอดทนแล้วก็ความสู้ชีวิตของ สาวคนหนึ่งที่ สู้ชีวิตมากๆอ่ะน่าเอาเป็นแบบอย่างแล้วก็ไม่เคย อิดออด เคยมาเปิดใจว่าเหนื่อยแต่ก็ต้องทำเหนื่อยไหมเหนื่อยก็มีบ้างเพราะเป็นเรื่องธรรมดา คืองานมันเยอะมีทุกวันมีตลอดไงใครไม่เหนื่อยเหนื่อยนะครับแต่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ดีที่สุด นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสมควรและที่จะได้มาลัยเงินล้าน ทุกฤดูกาลสมควรและที่จะได้มาลัยเยอะแยะมากมายและ เป็นแบบอย่างที่ดีในการแบ่งปันไม่ใช่กินคนเดียวท้องแตก นะเอารายได้ที่เองได้ เป็นอะไรที่ ต้องยอมรับในความ ตั้งใจความทุ่มเทของน้องเนอะแล้วก็ยอมรับในการเป็นผู้บริหารของบอสโจที่วางแผนทุกอย่างให้มันเป็นไปได้ด้วยดีบริหารวงหนึ่งวงสองให้ไปได้แล้วก็วงสองเนี่ยตอนนี้คือ การโปรโมท ได้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ยังไม่มีมือโปรโมทที่เจ๋งที่จริง นะเหมือนกับวงหนึ่งที่มีโปรโมทตลอดเวลาทั้งเสี่ยนนท์ทั้งบอสโจทั้งช่องโน่นนี่นั่นถึงแม้จะมีแอดมินไปนะมันยังสู้ไม่ได้ นะครับยังสู้ไม่ได้ แต่ถ้าจะให้โปรโมทให้แรงก็ต้องมีคนที่จะไปช่วยโปรโมทว่างั้นเถอะวงสองนะครับจนสุดท้ายบอสโจตัดสินใจที่จะส่งคนนี้ไปเป็นใครเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังนะก่อนไปฝากแว่นตาไว้หน่อยว่า สายตาเราต้องดูแลให้ดีแว่นนำท้องตลาดมันใส่แล้วแสบมันไม่มีตัวกรองแสง อันนี้ข้อเท็จจริงนะ ลุงถามว่าต้องการที่อยากจะ มีรายได้จากอันนี้มโน เล่าจากความรู้สึกแบ่งปันจากสิ่งที่ลุงใช้แล้วมันดีมันหาไม่ได้ดีๆแบบนี้หายากนะครับลุงเลยแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แว่นที่มีตัวกรองแสงแบบนี้มันจะช่วยลด การแสบตาสายตาเราได้ดีมากนะครับเนี่ยแว่นที่มีตัวกรองแสงแบบนี้นะครับมีตัวกรองแสงอย่างดีเลยลุงใช้มา4 ปีแล้วตา เขาเรียกตาเปลี่ยนค่าน้อยมากนะครับ4 ปีกว่าจะเปลี่ยน 4-5 ปีเปลี่ยนครั้งปกติถ้าคนใช้แว่นไม่ดีนะครับแป๊บเดียวค่าสายตามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะใช้ท้องตลาดมันเป็นพลาสติกไงความแข็งแรงทนทานมันไม่มีแต่เนี่ยมันเป็นเลนส์กระจกแท้นะกระจกแท้นะเป็นเลนส์สายตายาวนะสายตายาวนะลุงแนะนำให้เปลี่ยนได้ที่นี่เลยเนี่ย199ส่ง49 199ส่ง49เปลี่ยนนะครับ เพื่อให้สายตาเราดูดีแล้วก็ไม่แสบน้ำตาไม่ไหลใส่ดูนานๆได้ใส่ดูคอมใส่ดูโทรศัพท์ ได้เลยใครมองไม่ชัดเปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะครับ ก็ สรุปออกมาแล้วชัดเจนนะครับ ว่า น้องเดีย ลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่นอนแล้วมาขอลงกับ บอสโจกับพ่อนนท์เรียบร้อยนะฮะ และ คนที่บอสโจส่งไปดูแลวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกคนหนึ่ง นอกจากวัดศิวดลนอกจากนัทสุรศักดิ์ แล้วคือคนนี้เจ้าพ่อ โซเชียล มือหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นคือ พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ ตกใจนะลุงว่าโอ้โหพ่อกานต์ชัยจะไปหรือไปได้หรือ แน่ใจนะอะไรเงี้ย แต่ ลุงว่าถึงเวลา เมื่อบอส โจ เราที่มาที่ไปเหตุผล พ่อกานต์ชัยไปแน่ส่วนจะมาถ่ายคลิปลูกสาวยังไงไลฟ์สดให้ลูกสาวยังไงอันนั้นไม่มีประเด็นเพราะพ่อกานต์ชัยอยู่ไหนก็ไลฟ์ให้ลูกสาวได้ <coughs> ถึงแม้จะอยู่วงสองก็ตาม นะแต่ พื้นฐานความรักของพ่อยังรักลูกสาวอยู่เหมือนเดิมแน่นอนนี่แหละมันเป็นข่าวที่ ทำใจ พ่อพ่อแม่ FC ก็รู้สึก อะไรนะจะเห็นพ่อกานต์ชัยอยู่กับลูกสาวยังไงบ้างจะได้เจอกันยังไงอะไรเงี้ยความรู้สึกนะความรู้สึกที่มันลึกๆเข้าไปใครมีความรู้สึกแบบลุงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อยากให้พ่อกานต์ชัยไปไหมไม่อยากให้ไปเพราะอะไรคอมเมนต์มาบอกกัน นะ เผื่อบอสโจเปลี่ยนใจไหมแต่ลุงเท่าที่ฟังดูอ่ะ ก็ตอนเนี้ยเป็นแบบเนี้ยแต่อีกไม่แน่เพราะมันใช้เวลาตั้ง เดือน2 เดือนนะเกือบ2 เดือน สิงหา กันยานะเปิดฤดูกาลเดือนกันยา ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะเห็น ว่าใครไปอยู่วงสองอะไรอย่างไรจัดทัพแบบสมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะพ่อกานต์ชัยก็กลับไป ทำบ้านแล้วก็จะทำบุญบ้านวันที่4นี้มั้ง ทำบุญบ้านแต่ คนที่ รวบทำกันอยู่ก็คือ พ่อนนท์แม่บี้ก็จะอยู่ทำบุญ กับพ่อโจที่บ้านเนาะลูกสาวก็จะอยู่ที่นี่อาจจะติดภารกิจถามว่าอยากไปบ้านพ่อชัยไหมอยากไปแน่นอนแต่ ภารกิจของวงมันใหญ่มันมากมันแน่น เลยอาจจะปลีกตัวไม่ได้เพราะตารางมันออกมายาวแล้วล่วงหน้าแล้วนะครับ ส่วนใครจะมาในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีก ก็เดี๋ยวก็ดูกัน แต่ได้มือเซียนระดับ โซเชียลมีเดียถ้าเอาคนดังถ้าไม่มี เรียกของดีของดังแต่ไม่มีแต่คนไม่รู้จัก ก็เสียของ นี่แหละเลยต้องเอาพ่อกรรชัยไปทำให้ของดีแล้วต้องดังด้วยทำโซเชียลเป็นด้วยถึงจะ ไม่เสียของนะเอาหลายๆคนไปก็เป็นแค่ ทำแบบพื้นฐาน แต่ถ้าเอาพ่อกรรชัยไปนี่ทำแบบจริงจังเลยนะเดี๋ยวดูคลิปที่หลักฐานยืนยันว่าพ่อกรรชัยไปแน่ฤดูกาลหน้าไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์แน่ดูคลิปครับ
ยิ่งได้เสริมทัพเข้าไป นั่นก็คือพี่วัด พี่วัด แล้วก็ยิ่งพ่อการชัยนะครับ เอาง่ายๆพ่อการชัยนี่คือเราอยู่ระดับหัวแล้วเนาะ เราสิไปเบิ่งในหลายๆอย่างเด้ โดยเฉพาะขับเคลื่อนโซเชียลนี่นะครับพ่อการชัยถือว่าเป็นผมให้เลยว่าผมให้เบอร์
เห็นไหมถ้าคนนี้ยืนยันลุงว่าไปแน่นอน ไปแน่นอนส่วนไปอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดลึกๆกันอีกทีนะ ยังไงก็ยังรักยังแพงแล้วก็ติดตามพ่อกรรชัยรวมทั้งน้องอิงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเสมอนะครับ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย